สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศี อะไรนะ ราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดวันที่ 22 ธันวาคมถึง 19 มกราคมนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะคะ โอเคนะ มา ดูกันค่ะว่าชาวราศีมังกรในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Justice The Death The Fool Nine of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ The Temperance โอเค ราศีมังกรเนาะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคุณ ทำอะไรบางอย่างที่ เพื่อต้องการให้มันยุติธรรม เพื่อต้องการให้มันแฟร์กับความรู้สึกของคุณ กับสิ่งที่มัน ควรจะเป็นอาจจะรู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะรู้เลยนะก่อนนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีการจบอะ ไม่จบกับคนนั้นคุณก็จบกับความรู้สึก ของคุณเองที่มีกับเขา คือถึงแม้ว่า มันจะมีความรู้สึกอะแต่คุณรู้สึกว่า ถ้าความสัมพันธ์มันไม่แฟร์ถ้า คุณรู้สึกมากกว่าเขาหรือแบบว่า อะไรต่างๆที่มันดูไม่ยุติธรรมอะ ไอ้สาว่าคุณจะหยุดมันอะ หยุดมันเพื่อ เริ่มต้นกับตัวเองเพื่อปลดปล่อยให้แบบว่า ให้มันเป็นอิสระ มันเป็นฟีลที่แบบว่า คือถ้าคุณมีความรู้สึกอะไรกับใครแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ที่มันยุติธรรมกับคุณ เขาเอาเปรียบคุณอะ คุณจะหยุดที่จะรู้สึกกับคนคนนั้นแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้มา เขาเรียกอะไรนะ เป็นอิสรภาพอะ เลิกคิดถึงเขาเลิกพูดคุยกับเขาอารมณ์ประมาณว่า หยุดความรู้สึกนะตรงนั้นไม่ให้มันมากไปกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว เริ่มต้นกับตัวเอง เหมือนปลดปล่อยตัวเองให้แบบว่าเปิดใจให้คนอื่นซิลอง เขาเรียกอะไรนะปลดปล่อยตัวเองให้มันมีความสุขอะไม่ได้จมปักหรือว่า คอนเซนเทรตกับเขามากขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ถามว่าคุณออกมาขนาดนั้นไหมไอ้สองว่าไม่คุณแค่หยุดความรู้สึกแล้วหยุด การที่พูดคุยกับเขาเพิ่มเติมเพื่อที่อะไร เพื่อที่จะดูอะ ไอ้สาวว่าคุณหยุดนะตรงนั้นเพื่อที่จะ นิ่งกับตัวเองแล้วคอยดูลาดเลาคอยดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามากกว่าว่ามันควรจะเป็นยังไง มันควรต้องปรับไหมหรือยังไงคือถ้ามันมีความรู้สึกที่มากกว่านั้นเราจะมากกว่านั้นต่อไปเรื่อยๆไหมแล้วตัวเขาล่ะมันไม่ยุติธรรมนะเว้ยกูก็เลยหยุดแม่งเลย เดี๋ยวลองหยุดสิลองพักสิลองออกมาอยู่กับเขาเรียกนะเอาตัวเองออกมาจากคนคนนั้นสิแล้วลองไปเปิดใจเปิดโอกาสหรือปลดปล่อยตัวเองให้มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมันมีความสุขกับตัวเองอ่ะแล้วลองดูเขาซิว่าเขาจะมีการปรับปรุงหรือว่าสถานการณ์มันจะ ดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าวะหรืออะไรเงี้ย ไอ้สาวว่าคุณกำลังต้องการหาความสมดุลระหว่างคุณกับเขาอะค่ะคุณถึงทำแบบนี้ เขาดูนะคะว่าแล้ว คนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงอะค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกัน Ace of Wands ค่ะหนึ่งไม้เท้า Nine of Cups นะคะอัศวินถือถ้วย Queen of Wands ค่ะราชินีถือไม้เท้า The Empress แล้วก็ Six of Swords 6ดาบ สำหรับคนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้สาวว่าเขาค่อนข้างที่จะทำ <laughs> ที่จะมีความแบบ เขาเรียกอะไรอะมีความมั่นใจในตัวเองมีความมั่นว่าตัวเองเนี่ยดีตัวเองนี่โอเคหรือว่าตัวเขาเองอะอยากที่จะมีการ พูดคุยหรือรู้สึกอะไรกับใครสักคนหนึ่ง อัศวินถือถ้วยก็คืออยากที่จะ ยังมีความรู้สึกอยู่อะทั้งที่บางทีคุณคนนั้นอาจจะมีการออกมาจากตัวเขาแล้ว แต่เขาก็รู้สึกว่าสถานการณ์ณตอนนี้บางทีมันอาจจะยังดูวุ่นวายอยู่เขาก็เลยรอให้สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะให้มันคลี่คลายไปให้ได้มากกว่านี้ก่อน และหลังจากนั้นนะถึงจะมีการเดินทางหรือว่ามีการ พัฒนา มีการ take action กับคนคนนี้ที่เป็น The Empress คือเขาอยากที่จะมีการ ง้อหรือพูดคุยหรือขอความรักหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่เป็น The Empress ของเขาอะค่ะ ยังรู้สึกอยู่นะแต่เพียงแค่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันยังดูแบบ อาจจะยังไม่สามารถทำได้ในขณะนั้นแต่เมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นคนคนนี้พร้อมค่ะ ที่จะอยากให้ The Empress อยู่กับเขาพร้อมที่จะยื่นถ้วยและขอร้อง The Empress ให้มา เป็นคนรักของเขา มีความสัมพันธ์กับเขานะอะไรอย่างเงี้ย โอเคขอดูหน่อยค่ะว่า ในช่วงของเดือนมิถุนายน 64 สถานการณ์ความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรมา The Judgment ค่ะ Oh my god King of Cup ค่ะราชาถือถ้วย Ace of Cup ค่ะ1ถ้วย Page of Swords เด็กถือดาบ Oh my god Page of Cup ค่ะเด็กถือถ้วย ในที่สุด มังกร ในที่สุดนะ จะถอนหายใจเพื่อคือ <laughs> ขอโทษค่ะคือคนเนี้ยเอาจริงๆมังกร เดือนมิถุนายนคุณมัน เกินหน้าเกินตานะคะไอ้สาวว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มัน เป็นผลของการกระทำอะค่ะเรื่องราวต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผยจาก ใครทำดีได้ดีอะในเมื่อคุณทำดีในความสัมพันธ์คุณเต็มที่อะไรกับมันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทกับเขามามากคุณรู้สึกว่าคุณทำสุดความสามารถแล้วคุณดีกับเขาสุดแล้วคุณดีด้วยใจคุณจริงใจกับเขามากๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเห็นนะคะแล้วมันจะถูกเปิดเผยคุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างที่คุณต้องการจริงๆมันจะมีคนคอยดูคอยมองคุณอยู่เพราะเขาอยากที่จะมีการขอความรักหรือมีการขอโทษคุณ ยื่นความรักยื่นถ้วยให้กับคุณแล้วมันเป็นถ้วยใหม่ ที่ใหญ่ใช่ไรกว่าเดิม คือถึงแม้ว่าที่ผ่านมาบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นคุณที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวมันเป็นคุณที่ สู้อ่ะ ก็ทำให้เห็นแล้วว่ากูดีกับมึงขนาดเนี้ย กูก็จริงใจกับมึงกูก็ดีกับมึงกูก็ดูแลมึงแต่มึงแม่งโคตรเอาเปรียบเลยมึงเอาแต่รับอย่างเดียวมึงไม่สนใจอะไรกูทั้งนั้น ในที่ผ่านมาแต่เดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้กระทำไว้อะ ผลดีที่คุณได้ทำไว้อะมันส่งผลให้คนคนนี้ มีลูกตาค่ะเขาจะได้เห็นแล้วค่ะเขาจะได้รู้สึกแล้วว่าเฮ้ย มันจะมีใคร ที่มันจะดีไปกว่านี้ มันจะมีใครที่มันดูแลเขามันจะมีใครที่ take care เขาห่วงใยเขา ในเวลาที่เขา อ่อนแอหรือว่า ในเวลาที่เขาเดือดร้อนหรืออะไรก็ตามคือ มันจะทำให้เขาคิดได้อะค่ะว่าเขาควรรักใครอะ คุณจะได้ถูกขอความรักหรือว่า คุณจะได้เจอการปะทะ คนคนหนึ่งมากระแทกคุณในแบบที่ มีแต่ความรักมีแต่ถ้วยถ้วยถ้วย ของจริงมาแล้วนะ คุณไม่ต้องแบบกังวลอะไรใดๆคุณกลัวว่าคุณจะไม่มีความรักหรือคุณกลัวว่าเขาจะไม่เห็น คุณรู้สึกว่า ทำไมไม่มองเห็น ความรู้สึกของกูบ้าง กูจริงจังกับมึงแค่ไหน โอ้โห มิถุนายนนี้ตาเหลือกเลยนะคะตาค้างเลยมันจะไม่เห็นได้ไงคุณเห็นปะถือถ้วยนี้ถ้วยนี้แล้วมาถ้วยนี้อีก คุณเสร็จเขาแน่ค่ะมังกรคุณต้องได้แล้วแหละอย่างเนี้ย ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยดีใจแทนจริง ปลื้มปริ่ม มันต้องได้แล้วนะคะ ไหนดูซิ คนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงอะค่ะสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนมิถุนายน64เป็นอย่างไรมา The Emperor ค่ะ Knight of Swords อัศวินถือดาบ Two of Cups 2ถ้วย The High Priestess แล้วก็ The Hermit โอเค คนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 64 สถานการณ์ความรักของเขาเนี่ย ไอ้สาวว่าเป็นไปได้นะที่คุณอาจจะคุยกับคนที่เขาค่อนข้าง มีความเป็นผู้นำสูง หรือราศีเมษหรือเป็นคนที่ มีความทิฐิมานะหรือมี ไม่ค่อยฟังใครอ่ะ เพราะว่าตัวเองเขาก็นำตัวเขาเอง จริงๆอ่ะหรือเป็นไปได้คุณคุยกับชาวต่างชาตินะไอ้สาวรู้สึกว่าที่ผ่านมาคนคนนี้ก็อาจจะดูนิ่งๆก็อาจจะดูแบบขึงขัง ดูไม่ค่อยอ่อนโยน แต่มันไม่ใช่ ว่าเขาไม่คิดในเรื่องของความสัมพันธ์นะไอ้สาวรู้สึกว่าไอ้ที่เขาเป็นแบบเนี้ยมันเป็น character ของเขาเอง แต่ถามว่าเขามีความรู้สึกไหมคนคนนี้มีค่ะ ที่ผ่านมาก็อาจจะดูนิ่งๆกับคุณ แต่เชื่อเลยว่าการนิ่งของเขามันเป็นการนิ่งที่มีสติเป็นการนิ่งที่มันเป็นการคิดทบทวนหรือพยายามถามจิตใจของเขาความรู้สึกของเขาว่า แท้จริงแล้ว ตัวคุณ เป็นคู่ของเขาจริงๆไหม ตัวคุณเป็นคนรักเป็น โซเมทสำหรับเขาจริงๆหรือเปล่า เขารู้สึกดีกับคุณจริงๆใช่ไหม มันไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยใช่ไหม มันไม่ใช่แค่รู้สึกแบบหวั่นไหวใช่ไหม มันเป็นความรักจริงๆที่ถ้วยแลกถ้วยใช่ไหม เมื่อคนคนนี้ได้มีการคิดทบทวนและถามใจตัวเองได้อย่างเรียบร้อย มันแน่นอนจริงที่ว่าคนคนนี้จะมีการ take action อะไรบางอย่างกับคนที่เขารู้แล้วว่าเป็นสองถ้วยของเขา เป็นคนรักที่ ใจเขาต้องการแล้วเขาก็รู้ใจตัวเองว่าคนคนนี้แหละ จะเอา ดีอ่ะ อิจฉาจังเลยอ่ะ ไงต่อ ให้บอกแนะนำอะไรชาวราศีมังกรคะมาดูกัน King of Swords ราชาถือดาบ Justice นะคะ King of Cups ค่ะ ราชาถือถ้วย Confuse ค่ะ Confusion Oh my god Wedding Breaking the chain Within the next few months Communicate clearly นะคะ แล้วก็ be happy change โอเค สำหรับชาวราศีมังกร มันดีจริงๆนะ มันดีจริง สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณอะนะ คือที่ผ่านมาบางทีคุณอาจจะได้เจอกับการกระทำของเขาที่ คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม คือบางทีเขาอะทำตัวเย็นชากับคุณนะ บางทีก็อาจจะดูแบบแข็งๆ ดูทื่อๆ ดูเหมือนไม่ใส่ใจ ดู ไม่ค่อยสนใจอะไรในตัวคุณ แต่อยากให้คุณรู้นะว่าการที่เขาเป็นแบบนี้ มันเป็นเพราะว่าเขากำลังสับสน สับสนในความคิดของเขา สับสนในความรู้สึกของเขาเอง ภายในอีกไม่กี่เดือน บางทีนะตอนนี้ที่เป็นอยู่หรือในเดือนนี้ เขาอาจจะยังทำตัวแบบนี้อยู่ บางทีเดี๋ยว มีกำแพง บางที ดูขึงขังอ่ะ ดูเหมือนไม่เปิดใจให้กับคุณ ขอให้คุณคิดไว้นะคะว่าเขา เขาแค่ไม่มั่นใจอ่ะเขาแค่สับสนกับตัวเขาเองอยู่เขาถึงแสดงตัวออกมาแบบนี้ แต่ด้วยเนื้อแท้แล้วคนคนนี้ เขารักคนเป็นค่ะเขามีความรักเขาอ่อนไหวเขามีความเซนซิทีฟในตัวของเขาแต่ไอ้ที่เขาเป็นแบบเนี้ยมันสับสนและมันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังคง ค้างค้างในอารมณ์ในความรู้สึกของเขาความเป็นโซ่สนิมอะค่ะความเจ็บปวดความเสียใจความผิดหวังก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์แม่งไม่ได้ดั่งใจแล้วพอมาเจอคุณแล้วมันรู้สึกกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคย ถูกกระทบมา ความรักที่ไม่โอเคเจอแต่คนไม่จริงใจหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เขาสะสม ความรู้สึกจนทำให้เขามีความระแวง ในความสัมพันธ์ ในครั้งต่อๆไป แต่ที่จริงเขาไม่ได้เป็นคนที่หยาบกระด้างมาตั้งแต่เกิดอะนะไอ้จะพูดไงดีคือพื้นฐานนิสัยเขาไม่ใช่คนที่หยาบกระด้างเขาเป็นคนที่น่ารักอะเขาเป็นคนที่ มีความอ่อนโยนและเซนซิทีฟกับตัวเองกับคนอื่นๆด้วยขอเพียงแค่ว่า ต้องเป็นคนที่เขาเปิดใจอะต้องเป็นคนที่เขาสนิทในระดับหนึ่งแค่นั้นเอง มันดีนะเนี่ยคือสิ่งต่างๆความยุติธรรมในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้ ขอให้คุณกรี๊ดนะคะคือคุณจะได้จริงๆในความสัมพันธ์ ความยุติธรรมมันจะมีการสื่อสารกันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากคนคนนี้แหละที่เขานิ่งๆกับคุณเขาจะเริ่มเปิดเผยความรู้สึกเขาจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณมีให้กับเขาและเขาเองก็มีความรักให้กับคุณมันจะค่อยๆได้เคลียร์ได้มาพูดคุยกันความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะได้มามีการมีคอมเมนต์กัน อย่างสาสมอย่างสาแก่ใจ อยากได้ใช่ไหมเอาไปเลย คือถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ สถานะความสัมพันธ์มันอาจจะมีการแค่คุยเฉยๆดูเหมือนเป็นเพื่อนกัน แต่ณตอนนี้หรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มันจะต้องได้กันแล้วล่ะค่ะ จากที่เป็นเพื่อนมันก็จะขยื่นมาเป็นแฟนเป็นคนรักหรือจากที่ก่อนหน้านี้มันดูคลุมเครือมันก็จะมีสถานะ เอาจริงๆความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันสามารถพัฒนาไปจนถึงขั้นของการแต่งงานได้ด้วยเลยนะถ้าจะเอาดีๆอ่ะ ถ้าไม่ใช้อารมณ์กันมากเกินไปถ้ามันไม่เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป โถมันจะไปเหลืออะไร ได้กันสักทีนะมังกรเป็นกำลังใจให้ เขาดูนะคะว่า ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์อิทธิพลกับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายน64มาอควาเรียสราศีกุม Fire ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ Cancer กรกฎโอเค ราศีกุมเมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีกรกฎ โอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย